อะไรต่างๆหมดเลยก็เรียกว่าสุดซอยเลย
ยกโทษหมด
นะฮะอีกคราวนี้เนี่ย คนเสื้อแดง แม้ว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้สูญเสียญาติ เขาก็ มองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ ไอ้คนฆ่าคนก็ไม่ต้องรับโทษ
ครับ
ใช่
ใช่ไหมครับนายสุเทพนายอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นสองหัวโจกที่เป็นผู้สั่งการ
ครับ
นะครับทำให้พี่น้องเราตายไปเป็นร้อย
บาดเจ็บเป็นพัน
บาดเจ็บเป็นพัน
ครับ
วันนี้พิการอีกหลายสิบ ที่พิการพิกลพิการ
ค่ะ
ครับ
ครอบครัวพลัดพรากจากกันวันนี้
ติดคุกอีกต่างหาก
นะฮะติดคุกติดตารางก็ไม่ใช่น้อย
ครับ
นี่คือเป็นผลพวงของคนพวกนี้สั่งการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรง
ครับ
นะฮะสั่งการสลายการชุมนุม เอารถถังมาเอา
ทหารอาวุธครบมือ
ทหารมาอาวุธครบมือมา
ครับ
นะครับ แล้วก็วันนี้คนพวกนี้ก็คือนายอภิสิทธิ์นายสุเทพเนี่ยยังไม่ยอมรับต่อสังคม
ครับ
นะครับไม่เคยขอโทษแม้แต่คำเดียวว่าแม้ว่าจะ ถ้าขอโทษ
ทำไม่ทำเราไม่รู้
จะขอโทษแล้วไม่ใช่ยอมรับว่าฆ่า
อืม
แต่มาขอโทษว่าวันนั้น
ผม
เกิดการสั่งการสลายการชุมนุม นั้นมีการผิดพลาดอาจจะไปบกพร่องผิดพลาดเรื่องความรุนแรงเข้า
อื
นะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความไม่ยอมรับว่าสั่งฆ่าไม่ใช่
ม
คืออย่างนี้พี่
ครับ
เอาเล่าสั้นๆคือวันนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีของคนไทยก็คือนายอภิสิทธิ์รองนายกก็คือนาย
ครับ
สุเทพ
สุเทพ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยแล้วจะไม่ได้บอกว่าคุณสั่งฆ่าหรืออะไรก็ช่างเนี่ยในเมื่อประชาชนของตัวเองเสียชีวิตเนี่ยมันต้องแสดงความเสียใจแสดงความเห็นใจ
ครับ ครับ
ขอโทษกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
นี่คือจิตสำนึกของภาวะของความเป็นผู้นำ
ครับ
และปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดด้วยลอยหน้าลอยตา และบอกเคารพกฎหมาย
ครับ
แล้วทักษิณของผมอ่ะไปฆ่าใครอ่ะไปทำให้ใครตายอ่ะทำให้ใครบาดเจ็บอ่ะ
ครับ นี่เขาพูดประจำนะว่าเขาเคารพกฎหมาย แต่หนีทหารใช่ไหมหนีทหารใช้เอกสารอันเป็นเท็จ
ครับ
อืม
นะครับนะ และก็ไม่ยอมรับในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
นายอภิสิทธิ์กลุ่มนี้
ครับ
เห็นไหมครับ คำสั่งกระทรวงกลาโหมให้ออกจากราชการ
มันก็หน้าด้านอยู่
ไม่รับ ไม่รับไม่เอา
ไม่รับ
โน่นไปร้องศาลปกครอง นะครับซึ่งศาลปกครองก็ยังไม่ได้รับด้วยซ้ำไป
ครับ
ก็ไปร้องศาลปกครอง คราวนี้ทาง DSI เนี่ยโดยท่านอธิบดีธาริศเพ็งดิต
ครับ
นะครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
ก็เรียกไปรับทราบข้อกล่าวหา คนกลุ่มนี้ก็ไปฟ้องอธิบดี
อืม
หาว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
นะครับ นี่คือการไม่ยอมรับในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
แต่บอกให้คนอื่นรับในกระบวนการยุติธรรม
ให้คนอื่นเคารพกฎหมาย
แต่ตัวเองไม่รับนะฮะพอเขาแจ้งข้อหาก็ไปฟ้องเขา
แต่ตัวเองไม่รับ
ตัวเองไม่รับ
ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ เจ้าหน้าที่ช่างกล้องอย่าตัดออกนะ พวกนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วฮะ เป็นปัญหา ทักษิณของผมผิดอะไรอ่ะ
แต่ว่าคำว่าเหี้ยเนี่ยมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
อะไรก็ด่าแต่ทักษิณด่าแต่ทักษิณนะ สัตว์ชนิดหนึ่ง
สัตว์ชนิดหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าที่เขาไปเห็นว่าไอสัตว์ชนิดนี้แล้วมันไม่ดีมันเลวร้ายเนี่ยเนื่องจากว่าสัตว์ชนิดนี้เนี่ย
ครับ
เป็นสัตว์ที่มักจะไปขโมยกินของชาวบ้าน
ครับ
เช่นขโมยอาหารกินขโมยลูกไก่กินอะไรต่างๆ
ขโมยลูกเมียเขากิน
พฤติกรรมไม่ดีแต่ชื่อก็คือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
ด้วยหรือเปล่า แค่นั้นเอง
นะครับ
เขาพูดถึงพฤติกรรมมันไม่ดี
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ใช่หรอ
ใครฮะ
ตัว <laughs> เปลี่ยนเป็นวรนุชไม่ใช่หรอ
ตัวเงินตัวทอง วรนุชอ๋อ
เออเรียกว่าเพราะหน่อยสิ
โห โอเค
อืม
วันนั้นเนี่ยพี่น้องคนเสื้อแดงเนี่ยพวกเราเนี่ยจัดการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ ท่านทักษิณโฟนอินเข้ามาสกายเข้ามาในเวทีคนเสื้อแดง แล้วก็พูดเรื่องจริงนะฮะท่านทักษิณพูดเรื่องจริงทั้งหมดเลย นะครับท่านไม่เคยพูดขนาดนี้ท่านก็พูดความจริงพูดเรื่องจริง
ก็บอกว่าท่านทักษิณเนี่ยเมาไวน์อืม
เหรอ อะไรก็ช่างท่านนะพอพูดเรื่องจริงแล้วมันโดนใจตื่นเช้ามาตัวเงินตัวทองโผล่เพียบเลยนะฮะ มาวิพากษ์วิจารณ์ท่านทักษิณอย่างงู้นอย่างนี้ คุณวรนุชนะฮะอย่างที่คุณว่าเมื่อกี้เนี่ยโผล่เพียบเลยแต่ที่บ้านผมก็เรียกว่าตัวเหี้ยฮะโผล่เพียบเลยครับพี่น้องครับ
ก็โดยสรุป
ค่ะ
ว่า ร่างพระราชบัญญัติทั้งนิรโทษกรรมแล้วก็ทั้งร่างพระราชบัญญัติปรองดอง ก็มีทั้ง
ข้อดีและข้อเสีย
ข้อดีและข้อเสีย
ครับ
นะครับในของร่างของท่านรองนายกเฉลิม
ค่ะ
ก็พี่น้องเสื้อแดงที่สูญเสียหรือไม่สูญเสีย เขาก็อาจจะไม่พอใจว่าเอ๊ะ ทำยังไงให้ นายสุเทพ
ติดคุก
นายอภิสิทธิ์
ได้รับโทษ
จะต้องได้รับโทษบ้าง
ครับ
นะครับในอดีตเนี่ย ที่เกิดการชุมนุมและก็เกิดการสลายการชุมนุมแต่ละครั้งซึ่งอยู่ในช่วงเผด็จการทหาร
ครับ
แต่ไม่เคยมีคนตายมากขนาด ในสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเ
ครับ
ค่ะ
ป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชน
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยนายอภิสิทธิ์แม้จะไปตั้ง รัฐบาลในค่ายทหาร
ครับ
แต่ตัวนายอภิสิทธิ์ตัวคณะรัวนายสุเทพก็มาจากประชาชน
ครับ
นะเพียงแต่เสียงน้อยแต่นั้นเอง
ครับ
นะครับมาจากประชาชน
ครับ
รัฐบาลที่มาจากประชาชนในประเทศไทยไม่เคยปรากฏการณ์ สั่งฆ่าคนตาย
ครับ
นี่ถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ครับ นะฮะมีแต่รัฐบาลทหาร
ครับ
จะบอกว่าจอมพลถนอมก็มีคนตายพลเอกสุจินดาคราประยูรพลเอกสุนทรพวกนี้ก็มีคนตาย แต่อย่าลืมว่าขณะนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นรัฐบาลทหารที่ยึดอำนาจมา
ครับ
นะครับ
แล้วมีคนออกมาต่อต้าน
มา
แล้วก็เลยเป็นเหตุให้ต้องปะทะต้องยิงต้องฆ่า
ครับเขามาจากปืนนะ
เขามาจับปืน
แต่คุณมาจากประชาชน
ครับ
มาจากประชาชนเลือกตั้งกากบาทให้คุณทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งในประเทศเนี่ย
ครับ
นะฮะกากบาทให้เขาส่งให้คุณมาทำงานในสภา
ครับ
นะครับบริหารบ้านเมืองถ้ามีโอกาส
ครับ ครับ
แต่คุณใช้อำนาจยิ่งกว่าเผด็จการตั้งแต่ต้นทุกยุค
ครับ
มีประชาชน ตายมาก ที่สุด
ในประเทศไทย
ในประเทศไทย เป็นร้อยชีวิต
และ ครับและที่สำคัญที่สุดเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้ ไม่เคยแสดงคำว่าเสียใจเลยขอโทษเลยแม้แต่คำเดียว
ครับ
ทุกวันยังลอยหน้าลอยตาว่าตัวเองไม่มีความผิด
นี่ จอมพลถนอมยังสำนึกผิดไปบวชเณรนะ
ครับ
แต่นายอภิสิทธิ์ ไม่เคยคิดแม้จะรักษาศีล
ครับ
อืมทหารเขายังหนีเลยนับภาษาอะไรกับการบวช
นะครับ นี่น้องอ้อย
ค่ะ
คนนี่นะ บางทีเราจะเห็นว่าเขาไปจับผู้ร้ายได้ผู้ร้ายบางทีผู้ร้ายมามอบตัวนะไป
ครับ
ค่ะ
ฆ่าคนตายเข้า
ครับ
อืมสำนึกผิดออกมามอบตัว
ผีไปหลอกไปหลอนวิญญาณไปหลอกไปหลอนแล้วทำให้นอนไม่หลับมามอบตัวก็มี
ครับ
เพียงฆ่าคนเดียว
ครับ
ค่ะ
แต่นายอภิสิทธิ์นี่เป็นร้อย
ครับ
บาดเจ็บอีกเป็นพัน
ครับ
พิการอีกหลายสิบ
ค่ะ
เฉย
ไม่น่าจะอยู่ได้นะ
หน้าด้าน แต่ผมช่วยอยู่เรื่องหนึ่ง วิบากกรรมเรื่องเวรกรรมใช่ไหมน้องอ้อย
ค่ะใช
ครับ
่
ท่านเชื่อเหมือนผมไหม
เชื่อ
ท่านอาจารย์นี่ก็บวชเยอะนะ
ครับ
อยู่ในธรรมะธรรมโมนะฮะ
ไม่หรอกทุกวันนี้เวรกรรมก็ตามเขาอยู่แล้วซึ่งทุกวันนี้เขาจิตใจเขาก็ไม่มีความสุขอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขาแสดงออกมาให้เห็นแค่ว่า
ครับ
ให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยเขาไม่ได้สะทกสะท้านอะไรแต่ภายในลึกๆของเขาเนี่ยเขาเป็นทุกข์อืม
ครับ
เพราะเราไม่ได้สามารถจะไปคลำใจเขาได้
ใช่
ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าใจเขานอนหลับหรือเปล่าเหมือนเราหรือเปล่า บางทีอาจจะนอนไม่กี่ชั่วโมงต้องสะดุ้งผวา
ครับ
ขนาดเราไม่ได้เป็นคนทำเรายังนอนไม่หลับเลยเรานึกถึงเหตุการณ์วันที่เขาสลายการชุมนุม
ครับ เราทำใจไม่ได้เลย
อ่าแล้วเขาเป็นคนทำเขาจะไม่คิดเหรอ
บางทีมันอาจจะไม่คิดจริงๆก็ได้นะ เพราะว่ามันหน้าด้านเนี่ยนะฮะมันไม่มีจิตใจดีเมตตาดี
<laughs> อ่ะ ค่ะ อืม เอาเป็นว่าค่ะ
ผมว่าเรื่องกรรมนี่นะกรรมเวร
ครับ ครับ
นายอภิสิทธิ์ ถ้าจะเถียงก็เถียงได้ว่า ไอ้เรื่องนรกสวรรค์ไม่มีหรือไม่มีไม่รู้ นะคุณชินวัตร จาประสิทธิ์น้องอ้อย จะมารู้ว่านรกสวรรค์ได้อย่างไรคุณมีสิทธิ์เถียง
ครับ
อืม
เพราะเราก็ยังไม่เห็น
ค่ะ
ครับ
แต่ สิ่งที่คุณเถียงผมไม่ได้คุณต้องตายแน่ๆถ้าสวรรค์มีนรกมี
อือ
และคุณจะทำยังไงในเมื่อคุณต้องตายแน่ๆนะครับ
ต้องตายแน่ๆ และต้องรับเวรรับกรรมแน่ๆถ้าสวรรค์มีนรกมีคุณจะทำอย่างไร
แล้วก็เชื่อว่าคุณอยู่อีกไม่ถึง50 ปี
โอ้ทำไมให้
ตาย
โอ้ย 20 ปีก็พอละมั้ง
เยอะจัง ใจตรงกันเลยนะ
<laughs> นะตอนนี้ก็อายุจะ
เออ
โอ้ยมันพออยากให้ประหารสัก 2-3 ปีนี่แหละ
50 นะครับ ยังไงคุณตายแน่
เผลอๆอยู่ไม่ถึงหรอกมั้ง
นะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ดีคุณสุเทพก็ดีนะครับนะไอ้ที่เราพูดนี่เราไม่ได้ไปกระทำย้ำซ้ำเติมคุณหรอก แต่อยากจะให้คุณสำนึกบ้าง
ครับ
อย่าลอยหน้าลอยตาในประเทศไทยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
และอย่าตำหนิติติงคนอื่นว่าเขาชั่วเขาเลวเขาร้าย
ครับ
นะครับถึงอย่างไรเสียจะชั่วเลวขนาดไหน มันก็ไม่ร้ายเท่ากับคนฆ่าคนถูกต้องไหมจ่าประสิทธิ์
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ
นะครับเป็นโทษทั้งทางกฎหมายเป็นโทษทั้งทางเวรกรรม
โอ้ ครับฆ่ามดฆ่านกฆ่าแมวฆ่าหมาบางคนก็ยังกลัวบาปเลยบางคนไปทำบุญไถ่บาปเยอะแยะเลยนะฮะไอ้นี่ฆ่าคน
นะ ครับ ครับ อืม
หลายคนนะ
อืม
ยังไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอกแค่คิดเราก็บาปแล้ว
ใช่ไหมฮะ
อืม
เออ
บาปในใจ
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณไม่เกี่ยวกับการตายของคนเสื้อแดง
ครับ
หนึ่งทหารคุณสั่งมาใช่ไหม
ใช่
ทหารมีปืนจริงใช่ไหม
ใช่
และคนที่ตายตายจริงใช่ไหม
ใช่
และถูกปืนของทหารจริงๆใช่ไหม
ใช่
ครบองค์ประกอบ
ค่ะ
แล้วจะบอกไอ้คนถือหนังสติ๊กมันยิงได้ยังไง
เออ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ไอ้คนมีปืนแล้วก็ยิงจริงด้วยหมดกระสุนจริงด้วยแสนกว่านัด
ครับ
แล้วก็ตายกันจริงๆด้วยไม่ใช่ตายหรอก
ครับ
ค่ะ
ๆแล้วก็บอกว่าผมไม่รู้ และคุณก็เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆที่สั่งการจริงๆใช่ไหมฮะ
ครับ มีลายลักษณ์อักษร เป็นเอกสารมีหนังสือชัดเจน
แล้วก็ตายจริง ถูกยิงจริง
ครับ
ทหารก็ยิงจริงๆแล้วมันจะไปทางไหนล่ะครับ
ครับ ครับผม
นะครับ
ทีนี้นะคะก็ทีนี้ก็ต้องอยู่กับตัวคุณอภิสิทธิ์แล้วก็คณะเองนะคะว่าจะออกมาขอโทษประชาชนดีไหมความรู้สึกผิดเนี่ยเชื่อได้ว่ามันอยู่ในจิตใจลึกๆของเขานะคะ
ครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสะเก็ดการเมืองในวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะนั่นก็คืออาจารย์ชินวัตรค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสะเก็ดการเมืองได้นะคะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรา3คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ